ใกล้แล้วใกล้จะสิ้นสุดการอัปเดต patch ของ อี พี หก แล้วซึ่งไอเจ้าตัวจุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุดห้าจุดหกนั่นน่ะมันก็คือ patch ย่อยที่อัพแก่นู่นแก่นี่ buff นู่น buff นี่ถึงเวลาและที่ อี พี เจ็ด จะเข้ามาและเนี่ยทาง Valorant ก็ปล่อย spoil ออกมาแล้วด้วยว่ามันมีอะไรเพิ่มมาบ้างทั้งหมดเก่าที่ดองมานานกับสกุลเงินใหม่เอาไว้ใช้ซื้อของในเกมวันนี้PLAWANจะเอามาให้ทุกคนดูเอง ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ขอแนะนำเลย Termcodegame บริการเติมเกมมือถือ เกมออนไลน์ บริการดี สะดวก ปลอดภัย ต้องที่นี่เลย ส่วนสาวก Valorant ไม่รู้จะเติมเกมที่ไหน เติมได้ที่นี่ เพียงแค่คุณบอกชื่อและแฮชแท็กก็สามารถเติมได้แล้ว แถมยังได้ส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ได้มีแค่ Valorant ยังมีเกมอื่นๆให้เลือกเติมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Overwatch แอล โอ แอล เกมอื่นๆอีกเพียบ ทุกคนสามารถทักได้ที่เพจ Termcodegame ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย สวัสดีสาวกคนรักเกมแต่เกมไม่รักคุณทุกท่านคิดถึงกันบ้างไหมจ๊ะที่เราได้ห่างหายไปกับที่เราได้ห่างหายจากการทำคลิปไปนานแล้ววันนี้เราก็มาพร้อมกับทีเด็ด อี พี เจ็ด patch ใหญ่ใส่อะไรมาบ้างแต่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 นี่แค่ spoil เองนะเพราะนางจะค่อยๆปล่อยมาเรื่อยๆเพื่อให้ทุกคนได้ตื่นเต้นแต่ก่อนอื่นเลยขอแสดงความเสียใจกับ Night Market ด้วยนะจ๊ะ bug จ้า Night Market ก็ bug ไม่พอไม่ยัง bug อีกหัวกูจะปวดปะไปดูกันเลยดีกว่าว่านางจะเพิ่มอะไรมาบ้าง และแล้วก็ถึงเวลาอันสมควรที่ทาง Valorant จะปล่อยเพลงออกมา เออ มันก็ปล่อยมาจริงๆนะ และ เอ็ม วี มันก็คือเหมือนนั่งดูอนิเมะอยู่อะสมกับเป็นค่ายเพลงกับอนิเมะจริงๆ อัปเดต อี พี เจ็ดอะไม่ต้องดูหรอกเนาะ รอลุ้นกันดีกว่าว่าจะแก้บั๊กใหม่กับบั๊กตลาดมืดตอนไหน อ่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า อี พี เจ็ด ที่กำลังจะเข้ามาสมกับเป็น อี พี ใหญ่จริงๆ ซึ่งทาง Valorant ได้ปรับระบบใหม่ เพิ่มระบบการปลดล็อก agent ของตกแต่งต่างๆ รวมทั้งภารกิจประจำวันด้วย และก็เพิ่มสกุลเงิน Kingdom Credit ซึ่งมันไม่เคยมีใช่ไหม นี่แหละสกุลเงินที่เพิ่มขึ้นมา ซึ่งจะสามารถใช้ปลดล็อกและซื้อของภายในเกม ที่แตกต่างจาก R Point ที่เราใช้เงินเติมน่ะ เรามาพูดถึง Kingdom Credit กันก่อนดีกว่าว่า Kingdom Credit จะได้จากอะไรบ้าง Kingdom Credit จะได้จากการทำภารกิจประจำวัน โดยผู้เล่นจะเก็บจาก อี เอ็กซ์ พี ไว้ได้ เพื่อใช้ปลดล็อกหลาย ๆ อย่างในเกม และการเก็บ อี เอ็กซ์ พี ของแต่ละ agent จะสามารถทำให้ได้รับ Kingdom Credit ด้วยนะ Kingdom Credit จะสามารถปลดล็อกตัวละคร agent ได้ ซึ่งเริ่มจากตัวละคร agent ใหม่เป็นต้นไปนะจ๊ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะรีหรือเปล่า และที่สำคัญเลยสามารถใช้แลกสเปรย์ฉายารวมไปถึง skin ปืนและ agent ได้ด้วย และมันยังมี skin ปืน Battle Pass ที่หมดไปแล้วให้แลกด้วยนะ ต่อมาเป็นระบบใหม่ในการปลดล็อก agent จากการปลดล็อก agent เดิมๆของเราใช่ไหม อันนี้จะเป็นระบบใหม่โดยแต่ละการมาของ agent นั้น เริ่มตั้งแต่ตัวต่อไปนะจ๊ะ จะมีช่วงเวลาที่จำกัดที่ผู้เล่นสามารถเก็บ อี เอ็กซ์ พี เพื่อปลดล็อกตัวละคร ซึ่งระบบจะเก็บ อี เอ็กซ์ พี ของตัวละครเข้าใหม่ให้อย่างอัตโนมัติ แต่มันมีเวลาจำกัดในการปลดล็อก agent นะทุกคน ถ้าสมมติมันมาช่วงแรกก็รีบๆปลดล็อกไปนะจ๊ะ และที่สำคัญเลย agent สามารถถูกซื้อด้วย วี พี Point ได้ด้วยทันทีนะจ๊ะ ปกติมันก็ซื้อได้อยู่แล้วไหมอะและอัปเดตสุดท้ายของ อี พี เจ็ด ที่จะเอาเข้ามานั่นก็คือ Accessory Store เป็นร้านค้าสำหรับ Kingdom Credit โดยเฉพาะที่สามารถใช้แลกฉายา การ์ดผู้เล่น skin ปืน แล้วก็สเปรย์ของ agent แต่ละ agent ด้วย และรวมไปถึงของใน Battle Pass เก่าที่หาไม่ได้ด้วยนะ และที่สำคัญเลยร้านค้าจะ refresh ทุกๆวันอาทิตย์ มันดีใช่ไหมล่ะ เหมาะกับคนที่เก็บ Battle Pass ไม่ทัน อยากได้การ์ดนี้แต่มันไม่มีแล้ว มันเยี่ยมสุดๆไปเลยแหละทุกคน และมีอัปเดตเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งที่พิเศษสุดๆที่เรารอมานานเลยนะ โหมด Deathmatch ที่ดองไว้นานเป็นปี ในที่สุด Valorant ก็เปิดตัวเกมโหมดใหม่ในรูปแบบของทีม Deathmatch โดยจะมี map ใหม่ที่สร้างขึ้นมาเฉพาะของโหมดนี้ ซึ่งการเล่นก็จะสามารถใช้อาวุธและ skill ได้ปกติเลย นั่นแหละมันดีตรงที่ว่าเราอยากจะให้มีมานานแล้วก็คือ Deathmatch ที่สามารถใช้ skill ได้เพราะเราจะได้ฝึกได้ไง เป็นยังไงกันบ้างกับสปอย อี พี เจ็ด ที่เอามาให้ทุกคนดู ทุกคนว่ามันดีไหม หรืออยากให้เพิ่มอะไรอีก ไปบอก Riot เอาเด้อ มาบอกเราแล้วซวยไม่ไล่ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ ข้อมูลประการใดผิดพลาด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย